เออฉันได้ยินว่าเวิร์นอันยังมีบันทึกของนายหญิงชี่ด้วย มันอยู่กับเธอหรือเปล่า เรียกราคามาได้เลยนะ ถึงฉันจะอยากได้บันทึกนั่น แต่ก็อย่าเรียกราคาจนสูงเกินไปล่ะ เพราะถ้าแพงมากฉันก็คงไม่ซื้อหรอกนะ เออเออทำไมกันฟุบ พวกคุณมีสิทธิ์อะไร ตีค่าความตั้งใจของพ่อฉันเป็นเงินนะ เหมียวเชอร์ จูจิงกำลังเสียการควบคุม อาสกีเตอร์อีกแล้วก็จะถูกพลังของนายหญิงควบคุมนะ ไม่ทันแล้วล่ะพี่ใหญ่ ฟุบ ทั้งหมดเนี้ยเป็นของพ่อฉัน พวกเขาก็เป็นของข้าเหมือนกัน มาทวงคืนสิ่งที่เสียไปกันเถอะนะ ทวงคืนสิ่งที่เสียไป จูชิง ตื่นเถอะ ตูม สวนเมตตาเมืองต้าเมา สวนเมตตาเมืองต้าเมา นายหญิงชี่ในตอนนั้น กลับมาแล้ว ไม่ยังรวบรวมแมวหยกไม่ครบ นางยังคงไม่ได้เป็นนายหญิงชี่โดยสมบูรณ์ นายหญิงชี่หากท่านควบคุมจูจิงเช่นนี้ เราคงทำได้แค่ต่อต้านท่านนะ อากาตาเจ้าจะสู้ข้าหรือ ก็ดี ไม่ได้เห็นฝีมือเจ้ามานานแล้วเหมือนกัน โดมินิกใช้เวทปิดผนึกสถานที่ไว้ก่อนนะ อย่าให้คนอื่นรู้ละ เออได้ พวกจูจิงไปไหนกันเนี่ย ช่างเถอะดูเสร็จแล้วไปรอที่ประตูทางออกก็ได้ เมื่อวินเฉิงเป็นเมืองโบราณต่อกันถึงสีราชวงศ์มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ และ รู้สึกถึงเวทมนต์เมียวช่อทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ขอโทษนะครับ ผมมีงานด่วนต้องทำ เอ่อ ต้องขอจบการเลคเชอร์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ไม่ได้การละ ต้องรีบไปดูเขา ยอมแพ้ซะเถอะนะ บ้าเอ้ยใช้พลังเต็มที่ไม่ได้ เพราะไม่อยากให้จูจิงบาดเจ็บ เราทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะครับ พวกเจ้าไม่เหมาะกับการเป็นคู่ต่อสู้ข้าหรอกนะ เมียวเชอร์ยังจะไม่มาช่วยอีกนะ เออเออแย่แล้วแย่แล้ววัตถุโบราณเสียหายมากขนาดนี้จะเอาเงินจากไหนมาชดใช้ล่ะไม่ได้แล้วต้องหยุดได้อีกจี้ อาเชอร์เจ้าก็ต่อต้านข้าหรือ พวกแมวคุณธรรมของข้าล้วนต่อต้านข้าหรือ อย่าลืมว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดและข้าจะทวงคืนจากพวกเจ้า เริ่มจากเจ้าก็แล้วกันอาเชอร์คืนแมวหยกมา สวยแล้ว ตูม ขอบคุณพระเจ้าวันนี้นายอยู่พิพิธภัณฑ์เหรอเฮ้ย นายหญิงข้าไม่อยากทำร้ายท่านแต่ในเมื่อท่านทำร้ายอาเชอร์ข้าก็ต้องขอโทษด้วย ฮะช่างไร้เดียงสา พวกเราจะสู้กับท่าน เริ่มเลย แต่ทูหลอกล่อเราคราวนี้ต้องเสียคนไปมากแน่ อาเชอร์อายินเจ้าจงไปข้างหน้าอีกห้าไมล์เตรียมตัวโจมตีนะ ขอรับนายหญิง โดมินิกปกป้องอากาตัดด้วยและฝ่าวงล้อมศัตรูล่อพวกมันให้ติดกับนะ จำไว้ ไม่มีการปราณีโต้มาโต้กลับเท่านั้น ขอรับนายหญิง โดมินิก เริ่มเลย <laughs> เจ้าใช้ทักษะที่ข้าสอนมาสู้กับข้างั้นหรือไม่เตรียมตัวจริงๆเลยนะ <laughs> หากเดาไม่ผิดอาเชอร์กับอาหญิงกำลังจดจ่อกับการสร้างกับดักทำให้เกิดการป้องกันตัวอะพวกเจ้าเด็กน้อย เอ๊ะ ฟุบ นี่มัน กุญแจคราวนี้คือข้าเองนายหญิงเอ๊ะ ไม่นึกเลยว่าข้าจะจะเพร่า คราวนี้ข้ากับออกาตัสต่างหากที่เป็นตัวล่อให้โดมินิกสร้างกับดักนะ นายหญิงได้โปรดคืนร่างให้กับจูฉิงก่อนเถอะ เรื่องแมวหยกพวกเราจะจัดการให้เอง คราวนี้จูฉิงเป็นคนยอมเองนะ ตอนนี้นางไม่ยอมฟื้นตื่นขึ้นมาข้าคืนร่างกายให้นางไม่ได้ หากนางไม่ยอมออกมาพวกเจ้าจะมัดข้าไว้เช่นนี้เหรอ เออ จูจิงเธอจะกลับมาอีกไหมนะ ไม่ต้องห่วงนะออกาตัสเรียงพอมีวิธี วิธีอะไร ดูนั่นสิ ปิ่นปักผมเป็นแบบหยินและหยางปิ่นหยางสามารถเพิ่มพลังให้นายหญิงได้ส่วนปิ่นหยินเป็นตัวลดพลัง ปิ่นนี้ดูคุ้นๆจังแฮะ เราใช้ปิ่นหยินผนึกกำลังนายหญิงได้เช่นนี้จูจิงก็จะฟื้นแล้ว แต่เราแยกไม่ออกว่าอันไหนคือปิ่นหยินอันไหนคือปิ่นหยางหากใช้แล้วพลังของนายหญิงเพิ่มขึ้นมาล่ะ นางจะสามารถทำลายเวทมนต์และกลับมาควบคุมจูจิงได้อืมนึกออกแล้ว จูจิงเคยโดนนายหญิงควบคุมครั้งหนึ่ง ไม่เจอกันเสียตั้งนานออกาตัสอืมนี่มันปิ่นปักผมของนายหญิงนี่ เจอปิ่นนี้ในห้องนะ ปิ่นนั้นแน่ๆที่เพิ่มพลังให้กับนายหญิงเพราะฉะนั้นนั่นคือปิ่นหยินแน่นอน ขอไปนะครับนายหญิง ปล่อยข้านะ ฟุบ ในที่สุดก็ฟื้นแล้ว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ เธอถูกนายหญิงควบคุมแล้วยังทำของในนี้เสียหายไปมากรู้ไหมว่าต้องชดใช้เป็นเงินเท่าไหร่ เธอ ห้ามดึงปิ่นปักของจูหญิงออกเด็ดขาดนะเออเออ เอาแล้วละพวกนายเอาเวทมนต์ของนายหญิงไปด้วยแล้วกันนะเราชิ้นส่วนมาหยกที่เก็บได้ไปไว้ข้างหน้าเราจัดการเรื่องพิพิธภัณฑ์ก่อน ทำไมถึงเอาของโบราณไปล่ะฉันไม่ไปไหนตั้งนั้นนะจ่ายเงินมาฮะ รวยจนเงินล้านขนาดนี้ยังจะถามหาเงินอีกนะไปเถอะหน้าไปหากรรมการจัดการเรื่องนี้ดีกว่า พรุ่งนี้มารอฉันที่หน้าประตูพิพิธภัณฑ์นะฉันจะพาพวกนายไปที่ที่หนึ่งนะ เออรู้สึกของที่เอามาพิพิธภัณฑ์ออกมามันวิเศษจริงๆนะ ตำรวจก็จับไม่ได้ด้วยโลกนี้คงมีแค่เธอคนเดียวที่ทำได้นะ รู้ไหมว่าต้องชดใช้เป็นเงินเท่าไหร่เออเออ ฉันสร้างความเดือดร้อนให้คุณเหมียวช่อใช่หรือเปล่าคะ ไม่ต้องห่วงนะโทษเขานั่นแหละที่สะกิดเธอเออแต่ จูจิงพ่อการตายมาตั้งทีฉันรอตั้งนานแล้ว อ๋อหนาวจังเลยเลี้ยงอาหารมื้อใหญ่ฉันเป็นการตอบแทนด้วยนะ ได้สิได้สิเธอเลือกเลยนะ อืมปิ่นปักผมอันนี้คุ้นๆจังของพิพิธภัณฑ์นี่ ของเลียนแบบนะฉันซื้อว่าเป็นของที่ระลึก แล้วของในเมืองกัตตันล่ะ ของเลียนแบบเหมือนจริงนะเอาไว้ใช้ตอนวิจัย พี่ใหญ่แล้วพรุ่งนี้จะทำยังไงกับเถาๆดีล่ะ ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเอง ฟิวอืมกินอะไรกันดีนะตึก อยู่ๆก็รู้สึกง่วงแล้วก็เหนื่อยนะเป็นอะไรหรือเปล่า น่าจะไม่สบายรีบกลับไปโรงแรมพักผ่อนเถอะนะ อืมก็ได้ โอ้พรุ่งนี้ฉันว่าจะนอนพักที่โรงแรมพวกเราไปเที่ยวกันให้สนุกเถอะนะ เถาๆหายไวๆนะ ลูคัสรู้เข้าต้องโกรธแน่ที่นายทำแบบนี้กับเถาๆ ถ้าเถาๆเข้ามายุ่งเรื่องนี้ลูคัสโกรธจริงๆแน่ เฮ้ย ใครนินทาฉันนะ บ้านอายินฟิว นายกำลังจะบอกว่าอยากเห็นอนาคตของจูจิงแต่กลับย้อนเวลาไปในอดีตงั้นเหรอ ใช่น่าจะเป็นเพราะผลข้างเคียงจากนายหญิงนะ ก็แค่เรื่องธรรมดานอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้สองอย่าง ความเป็นไปได้อะไรล่ะ อย่างแรกคือนายหญิงฟื้นคืนชีพ และเปลี่ยนแปลงโลกทั้งหมดให้เป็นอย่างที่นางคุ้นเคย อย่างที่สองถ้าเราทำตามเงื่อนไขครบถ้วนแล้วเวลาจะย้อนกลับไป ดังนั้นในอนาคตจูจิงหรือนายหญิงจะข้ามภพมาที่เมืองต้าเม่าแต่มีความเป็นไปได้น้อย เออซับซ้อนจริงๆเราจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นแบบไหนกันแน่ล่ะ พรุ่งนี้ไปพบจูจิงกับฉันให้ลองดูอนาคตของเธออีกครั้ง ฮ่าหัวใจฉันก็ว่างเปล่าเงินฉันก็ว่างเปล่า ฉันไม่อยากเจอหน้าอีเด็กนั่นอีกไม่มีทางหรอก เปิดใจหน่อยนะคนที่มีความเกี่ยวข้องกับนายหญิงสำคัญนะเฮ้ยก็ได้ เราไม่ได้มาที่นี่สองพันกว่าปีแล้ว นั่นสิเรามีความทรงจำกับที่นี่ตั้งมากมาย ตำหนักชี่เฮ้ยเกี่ยวกับคุณนายชี่นั่นอีกแล้ว ขอโทษที่ทำให้รอนานพวกเรารีบกลับไปกันเถอะ อืม ที่นี่ไม่ได้ดูแลอย่างที่คิดแต่ก็ยังสวยงามตระการตา ปิ่นสันเหรอหรือฉันรู้สึกไปเองนะ ออกัสตัส ออกัสตัสรุ่นพี่คุณเหมียวช่อคุณเหมียวยินพวกนายอยู่ที่ไหนกันนะ อยู่นี่เองหรือรีบตามข้ากลับไปเถอะ เชื่อฟังหน่อยสิอย่าวิ่งเล่นไปทั่วเอ๊ะ ไม่นึกเลยว่าคุณนายจะมีช่วงเวลาอบอุ่นแบบนี้ด้วย เอ๊ะทำไมเธอมีลูกด้วยล่ะ นายหญิง อายินเองเหรอ เด็กกำพร้าเหล่านั้นเข้าไปในตำหนักหมดแล้ว เหลือเพียงแค่เด็กคนนี้ที่รีบวิ่งออกมาขอรับ อืม ขอบใจเจ้ามากนะ ไปกันเถอะ พี่จะพาเจ้าไปดูสวนข้างหลังนั่น ไม่ข้าไม่กลับไป ข้าจะอยู่ที่นี่เรียนขี่ม้าต่อสู้กับพี่สาวท่านนี้ เจ้านี่เรื่องมากจริงๆเลยนะ ในเมื่อเจ้าเข้ามาอยู่ที่นี่แล้ว เจ้าก็ต้องใช้เวลาดื่มด่ำความสงบสิ เรื่องยุติสงครามปล่อยให้พวกข้าจัดการเองเถอะนะ นายหญิง นี่คือความคิดของคุณนายชี่หรอกเหรอ เป้าหมายของคุณนายชี่คือยุติสงคราม เมื่อได้จักรวมเป็นหนึ่ง ก็จะไม่มีสงครามอีก ประชาชนก็อยู่อย่างสงบสุข ถึงตอนนี้เราจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต่อต้านนาง แต่การฟื้นคืนชีพนางก็ยังเป็นหน้าที่ของเรา อืม ฉันเข้าใจและกำลังมุ่งมั่นทำอยู่นะ จูจิงรีบมาสิ ถ้าไม่อยู่ก็นิ่งไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เออ ฉันมาแล้ว เมื่อกี้เธอเห็นอะไรหรือเปล่า ใช่ ฉันเห็นคุณนายชี่กับเด็กๆกำพร้าคนหนึ่งนะ แต่อย่างนั้นเธอน่าจะรู้ว่านายหญิงเป็นคนยังไง ดังนั้นสัญญากับฉันนะ ว่าอย่าเป็นศัตรูกับนายหญิงเลย ไม่หรอกไม่เลย ออกัสตัสเคยบอกแล้วว่าตอนที่คุณนายชี่มีสติครบถ้วนนางเป็นคนที่น่าเคารพมาก ถ้าอย่างนั้น ฉันจะให้นี่เพื่อเป็นการช่วยเหลือพวกนาย แมวยก ก่อนจะรับไปขอให้รับปากฉันก่อนนะ อะไร ก็ให้อาเชอร์ได้ทำนายดูอนาคตของจูจิงอีกครั้ง ใช่ ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย และฉันจะไม่เจอเยนั่นอีก จูจิงจะยินยอมไหม ได้สิ ยังไงเขาก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนี่นา ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเลย ฟุบ ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเหรออาเชอร์ เราไปคุยกันตรงนั้นเถอะ ฟุบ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 สองคนนั้นคุยอะไรกัน รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ใครจะไปรู้เล่า เกิดอะไรขึ้น ฉันยกหยกแมวของฉันกับอาเย่นให้นาย นายเก็บไว้กับเวทมนต์ได้ แต่ไอ้จูจิงดูดเข้าหลังเข้าไปอีกเด็ดขาด อาเชอร์เห็นอะไร ฉันบอกอะไรชัดเจนมากไม่ได้ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่เรื่องดี ทางที่ดีอย่ามาที่เมืองหวินเฉิงในช่วงก่อนนายหญิงฟื้นคืนชีพ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ปัง อย่าบอกนะว่าอาเชอร์ต่อต้านเรา เออ รีบกลับไปเก็บกระเป๋ากันเถอะ เรามาที่นี่แค่สองวันเอง ก็ไม่อยากให้ความจริงที่เห็นเกิดขึ้นนะ โรงแรม ออกาตารุ่นพี่ ก๊อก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  เถาเถาหายตัวไปนะ เถาเถาหมายเลขฉันเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ ทำไมเถาเถาไม่รับสายล่ะ ฉันกับโดมินิกจะออกไปหาดูนะ เธอรอที่โรงแรมนะ ถ้าเถาเถากลับมาก็บอกพวกเราด้วย ไปกันเถอะ ระวังตัวด้วยนะ เหมือนจะได้กลิ่นอะไรหอมๆอีกแล้ว ออกาตารุ่นพี่ พวกนาย ได้กลิ่นหรือเปล่า <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เถาเถา เถาเถาตื่นแล้ว ดูเหมือนจะไม่ฟื้นขึ้นมาทำยังไงดีนะ เอ๊ะคิดออกแล้ว ฟุบ คลิกโอ้ยเจ็บ แต่ก็ได้แล้ว เถาเถาตื่นเร็วเข้ารีบหนีไปจากที่นี่กันเถอะ จูฉิง ไม่ต้องกลัวนะฉันจะแก้มัดให้ จูฉิงไม่ต้องห่วงฉันนะไฟลุกแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเธอรีบหนีไปเถอะไม่ได้ฉันทิ้งเธอไม่ได้หรอกนะ รีบไปกันเถอะเถาเถา เออเออ เกรเถาเถาระวังฟุบฉันจะไม่ยอมให้ไฟพรากคนใกล้ตัวไปอีกแล้วจูชูฉิง เถาเถาเอ๊ะ จูฉิงในที่สุดเธอก็ฟื้นแล้ว ก็ฟื้นแล้วนี่ปล่อยฉันไปได้หรือยังเล่า โชคดีเธอฟื้นไม่อย่างนั้นแต่ตายแน่ พวกนายทิ้งเถาเถาไว้ที่โรงแรมคนเดียวเจ้าต้องทดสอบว่าพวกนายจะปกป้องเธอได้ไหมแล้วก็ผ่านไปแล้วนี่ไง ลูคัสได้มาที่นี่ได้ยังไงแล้วเถาเถาล่ะ พวกเธอพาเถาเถาไปที่ที่ไม่ควรไป ฉันก็เลยตามไปดู ดูสิ เถาเถาที่เมืองอวินเฉิงกับเพื่อนรัก ยังไงซะตอนนี้เถาเถาก็ปลอดภัยดี เธอนอนอยู่ในห้องที่ฉันจองให้นะ นายเพิ่งสร้างปัญหาให้พวกฉันนะแต่นายไม่ก่อเรื่องป่านนี้พวกฉันอยู่ที่สถานีรถไฟกันแล้ว ฉันเข้าใจผิดเองไม่รู้พวกนายจะกลับกันวันนี้นี่นะ ใช่สิมีอีกเรื่องหนึ่ง แจสเปอร์ก็มาที่เมืองอวินเฉิงเหมือนกันเขามาตามหาสุสานของนายหญิงนะ ตามหาสุสานนายหญิงที่เหรอเขาคิดจะทำอะไรอีกแล้วล่ะ ใครจะไปรู้ด้วยเล่า ก๊อกก๊อกใครนะ แปลกจังไม่เห็นมีใครเลย นี่มัน ทอทออยู่กับฉันเอาแมวหยกไปไถ่ตัวเธอที่ดาดฟ้าเดี๋ยวนี้ ใครเขียนโน้ตนี่นะ แจสเปอร์ สารเลวนี่ ลูคัสนายจะทำอะไรของนายอย่านะ ฉันจะกลับไปดูที่ห้องเผื่อว่าแจสเปอร์จะหลอกเรานะ เร็วเข้า ขอโทษครับผมรีบนะ หืม ตี ว่างเปล่าเถาเถา แจสเปอร์ทำลายเวทมนต์กรอบป้องกันของฉันและพาเถาเถาหนีไป อย่าเพิ่งใจร้อนไปเราตามไปจัดการที่ดาดฟ้ากันเถอะ เราอาจจะต้องใช้กำลังเพื่อความปลอดภัยเธออยู่ที่นี่จะดีกว่านะอืมจะจะรอพวกนายที่นี่นะ แจสเปอร์รีบปล่อยเถาเถาเลยนะเธอไม่รู้เรื่อง ง่ายนิดเดียวนะขึ้นแมวหยกมาแล้วฉันจะปล่อยเธอไป นายจะเอาแมวหยกไปทำอะไร ก็แมวหยกของพวกเขาโดนแย่งไป ฉันก็แค่มาขอคืนเท่านั้นเอง แมวหยกไม่ได้มีค่าสำหรับพวกนาย นั่นสินะมันก็ช่วยนายหญิงชีพฟื้นคืนชีพได้แต่ฉันไม่อยากให้เธอฟื้นขึ้นมานี่นะทำยังไงดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นอย่าพวกฉันไม่เกรงใจล่ะ น่าสนใจจัดการเลย เฮ้ยรู้สึกแปลกๆจัง เดี๋ยวก่อน ที่จริงแล้วเถาๆไม่ได้ถูกพาตัวไป แต่อยู่ในรถนั้นใช่ไหม รีบเปิดประตูสิใช้เข้าหนีไปไม่ได้นะ เปิดแล้วเหรอ เข้ามาสิ และบอกผมที่ว่าคุณเจออะไร ดีใจที่ได้พบกันนะ แม่สาวสวย ผมชื่อจิน นายเป็นคนของแจสเปอร์เหรอ เปล่าหรอก แต่ถ้าเธอเดาเกมของฉันถูก ฉันจะยอมเป็นคนของเธอ